สวัสดีครับกับผมอดีอนเพียงเกตวันนี้วันที่16เมษายน2563โทษครับออกกำลังเป็นปกติในช่วงเช้าๆนะครับก่อน6โมงสักนิดหนึ่ง6องโมงเช้าในการคุยกับอดีอนตรงไปตรงมาทาง Facebook ไลน์ครับผมใส่หมวก ซึ่งทุกคนอยากได้นะครับใส่หมวกเป็นประจำนะครับในการเดินสองนายกในดวงใจครับทักษิณชินวัตรครับยิ่งรักชินวัตรกล่าวถึงท่านแล้วก็ท่านทักษิณชินวัตรท่านก็ยังเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงประชาชนชาวไทยท่านก็ในมอบเจนแอลกอฮอล์เ5หเเจนล้างมือนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศโดยผ่านสอสอของพรรคเพื่อไทยผู้สมัครหรือสมาชิกของพรรคเพื่อไทยไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับทำใครทําอะไรได้ก็ทํานะครับอย่าเกียงอย่างงอนกันอย่าเกียงอย่างงอนกันส่วนท่านยิงรักชินวัตรก็มอบชุด ของบุคลากรทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสันกำแพงโรงพยาบาลรามาธิบดีใครทำไรได้ก็ทำนะครับใครทำอะไรได้ก็ทำ,ทำ,ไไทำเพราะเรามีศัตรูร่วมกันคือโควิด19โควิด19แต่ก่อนเรียกว่าไวรัสอู่ฮั่นเมืองจีนนะครับไวรัสโครโรนาจนทางส,สหประชาชาติ แต่ตั้งชื่อใหม่มาเป็นโควิดโคกับโคโรนาว i คือไวรัสตัวดีคือดีซีคือเชื้อโรคนะครับโควิด -19 ประเทศไทยก็ต้องขอชมเชยครับอัตราการเพิ่มของผู้ป่วยที่ติดโควิด -19 ของไทยเนี้ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายนะครับเสียชีวิตก็40กว่าคนเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศ เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนไทยนี่แหละครับไม่ได้แบ่งว่าเธอเป็นรัฐบาลฉันเป็นฝ่ายคา้านหรือเธอเป็นทหารฉันเป็นตำรวจเป็นพยาบาลไม่ใช่เมื่อภัยพิบัติมาเข้ามาเยือนประเทศไทยครับคนไทยก็มีความสามัคคีกันตัดความอิจฉาลิษยา ในเรื่องทางการเมืองกันออกไปนะครับให้กำลังใจกันแบบจริงใจแต่ที่ผมเฟซบุ๊กไลฟ์ตอนเช้าวันนี้ผมอยากพูดถึงอยากให้รัฐบาลอยากให้ในายกรัฐมนตรีพูดความจริงกับประชาชนครับพูดความจริงกับประชาชนมีอะไรก็พูดกันตรงไปตรงมาแหละนี่ฟังฟังดูแล้วนายกรัฐมนตรีถแถลงเมื่อวาน บอกว่าเงินห้าพันบาทเนี่ยจะได้แค่เดือนเดียวจะได้แค่เดือนเดียวชี้ถึงสภาพเงินมันไม่พอมันพอแค่เดือนเดียวเดือนเดียวเนี่ยให้แก่ใครที่ลงชื่อให้แก่คนที่ลงชื่อและให้คนที่จะอุทธรหรือเปล่าพอถแถลงข่าวเสร็จโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือโฆษกรัฐบาลดรนฤุมล ก็ออกมาแถลงข่าวเพิ่มเติมแก้ไขเพิ่มเติมนายกรัฐมนตรีเนี่ยขนาดคนของนายกเองนะครับนายกเองเนี่ยพูดไปหนึ่งเดือนโคศกกลัวประชาชนจะสับสนก็เลยมาขยายความต่อขนาดโคศกรัฐบาลฟังเองยังสับสนนะครับบอกว่าจะให้ทุกโครงการแต่ต้องรอเงินกู้ก่อน ออรอพลกรซึ่งเมื่อวานก็ได้มีร่างพลกรสามฉบับเสนอขึ้นทุนเก้าทุนกระบอมต่ออ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อใช้เป็นกฎหมายเมื่อพอลกรคลอดออกมากว่าจะกู้เงินได้ก็ปาเข้าไปเดือนพฤษภาเดือนมิถุนายน,นครับถึงจะมาเป็นเดือนที่สองเดือนที่สามก็ ออกมารับกันซื่อๆว่าไม่มีสตางค์แล้วไม่มีสตางค์แล้วส่วนที่จะตัด10%จากกระทรวงทบวงกรมต่างๆมาเนี่ยตัดได้แค่ไหนเพียงไรครับถ้าได้ตามอัตราศึกนะได้ประมาณ5แสนล้านเชียวนะทางภาคพเพื่อไทยเขาก็ออกถแถลงการเรื่องพวกนี้มาตัดอย่างเอาจริงเอาจังจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆเอามากองไว้ ก็จะไปกู้หนี้ยืมสินเขาลดลง1.9ล,ล้านล้านเนี่ยถ้าตัดงบประมาณปกติมาได้เราก็ไม่จะเป็นต้องกู้ให้ให้เต็มจํานวนเงิน1.9ล,ล้านล้านครับเพราะว่าเงินกู้นี่เป็นภาระหนี้สินของพวกเรานะครับเป็นภาระหนี้สินของพวกเราทุกคนที่จะต้องแบกรับกันต่อไปนี่แหละครับปัญหาขาดงบประมาณขาดงบประมาณประชาชน ก็ฟังไม่ได้สับครับจับมากระเดียดรัฐรีว่าการกระทรวงการคลังก็ให้สัมภาษณ์ไม่เป็นเป็นไปในทางแนวกันเดียวกันครับให้สัมภาษณ์ต้องมาตีความกันอีกผมก็เลยบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายประเทศเกาหลีใต้ที่เขาแก้ไขปัญหาโควิดได้อย่างเฉียบขาดเพราะผู้นาของเขาได้พูดความจริงกับประชาชน ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ยากนะครับในการพูดความจริงก็ยังไม่สายบอกมาเลยว่างบกลางเนี่ยของปี63เนี่ยใช้จ่ายเกี่ยวกับโควิด -19 ไปเท่าไหร่มีเงินอยู่เท่าไหร่เหลือไหมหรือว่าหมดแล้วก็ต้องพูดกันตรงๆครับส่วนที่ลงทะเบียนไว้20-30ล้านคนเนี่ยรอก่อนรอให้มีพรกรพรกรไปกู้เงินมาได้ก่อนกู้เงินจากแหล่งเงินทุนอะไร นะครับกู้ภายในประเทศหรือว่าไปกู้ต่างประเทศหรือขยบขึ้นไปกู้ IMF ต้องมาถแถลงพูดจาให้ชาวบ้านฟังนะครับ mm hmm. เพื่อให้คนไทยของเราเนี่ยมีความสมานสาม,มัคคีรู้เรื่องรู้ราวว่าคนทำงานเขาทำอย่างไรคนที่รอรับมันมีผลกระทบทุกอาชีพนะครับท่านนายกท่านนายกมีเงินเดือนนะท้งเงินบำนาญ โอ้เยอะแยะแล้วครับเดือนนึงใช้ไม่หมดหรอกไปไหนก็มีงบประมาณเลี้ยงอาหารอยู่แล้วแทบจะไม่ได้เสียตังส่วนคนอื่นล่ะครับเดี๋ยวนี้ดูข่าวโซเชียลไหมร้านร้านทองต้องปิดเ <c oughs> พราะคนแห่เอาทองมาขายแม่ค้ามขายทองหบาทเพื่อจะเอามาพยุงฐานะเศรษฐกิจเพื่อมาเป็นเงินเดือนของลูกน้องในช่วงซึ่ง ไม่สามารถเปิดดำเนินการได้เป็นตามปกติรงรับจำนำโอ้โหรับบริการจากประชาชนผมพูดว่าแม้แต่ครกหินนี่นะครับไปจำนำแค่200บาทเขาก็เอาเงินไม่มีทํำยังไงครับเงินไม่มีสภาพที่มันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผมเองก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อนไม่ใช่ว่าจะวิาพากษ์วิจารณ์ท่านโดย ปัสจจกเหตุปัสจาจกผลเรารวมเป็นหนึ่งเดียวจริงๆครับพักร่วมฝ่ายค้านโดยเฉพาะผู้นำฝ่ายค้านพระนทันสมพงษ์อมรวิวัตรหรือพักเพื่อไทยท่านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ท่านร้อยตระเวนเฉลิมอยู่บำรุงแม้กระทั่งความเห็นของท่านจาตุรนฉายแสง คุณธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแม้จะถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมืองแม้จะถูกยุบพักอนาคตใหม่ไปเดี๋ยวนี้ก็ไปซุ่มเพื่อซุ่มให้โรงงานผลิตเครื่องมือแพทย์มาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ครับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจนะไม่ใช่ทำเอาหน้าครับให้ทำอะไรทำในทำอะไรได้ก็ทำไปส่วนเรื่องการบ้านการเมืองผมเข้าใจนะครับผมไม่ใช่ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไรครับมีคนมาวิาพากษ์วิจารณ์ผมบ้างก็เรื่องธรรมดาเราเป็นเจดีเจดีภูเขาทองจะมีสุนัขมีหมามาเยี่ยวราดบ้างะก็เรื่องธรรมดาครับจะไปตื่นเต้นนะครับก็เอาหูสีกรวดน้ําให้เราวิาพากษ์วิจารณ์กันเพราะต้องการให้คนเนี่ยมีความรักในความเป็นคนทรัพยากรมนุษย์เป็นสิ่งที่มีค่าครับ หนคนเสียหายหนึ่งคนตายไม่ได้ครับจากโรคภัยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีทั่วโลกเขาก็ป้องกันอย่างไรถอดถอนบทเรียนถอดถอนบทเรียนซึ่งกันอะไกันพอะมันข้ามไปได้คนนี่แหละพาไปมันไม่สามารถตีตั๋วสีวีซ่ามาเองได้นะครับโควิด1 9นี่มันมาจากคนที่มาจากอเมริกาอังกฤษมาจากประเทศจีนเกาหลีอิตาลีสเปน สหรัฐเบริการนี่ก็ตายเยอะนะครับขึ้นพุ่งมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วสวีเดนก็เสียชีวิตเยอะครับเขาไม่ได้ป้องป้องกันไม่ได้ใส่แมสเหมือนพวกเรานะครับพวกเรานี่แอผมเดินอนู่ผมก็มีแมสนะครับแต่ว่าในขณะจ,จัดร,รายการก็ให้มันพูดชัดเจนหน่อยก็เลยยังไม่ได้ใส่ครับก็ถือว่าเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาอา,อาบน้ําใช้เจลล้างมือใช้สบู่ล้างมือ ช้อนกลางอย่าก,กินน้ําแก้วเดียวกันในครอบครัวถือวิสาสะเหมือนเดิมไม่ได้ครับจึงขอพูดด้วยความจริงใจนะครับไม่ใช่ศบโอกาสก็มาพูดจาวิพากวิจาร์ณท่านแต่เท่าที่ผมจับประเด็นจับใจความชีพประจรของพวกท่านท่านหัวใจท่านเต้นไม่พร้อมกันครับสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายประเทศไทยไม่พร้อมกัน คือให้ข่าวสารที่ไม่ตรงกันประชาชนเลยสับสนประชาชนเขาไปแสดงออกอย่าไปเอาผิดเขาเลยครับท่านเขามีความเดือดร้อนจริงๆนะครับท่านประยุทธ์จันโอชาครับท่านอุตมะซึ่งผมเรียกว่าอุดตมเนี่ยเขามีความเดือดร้อนจริงๆเขาจึงไปหาท่านเงิน5,000บาทสำหรับพวกเขานะครับมีประโยชน์มากมายมหาศาล พวกท่านมีเงินเดือนเป็นแสนเป็นสองแสนไม่เดือดร้อนอะไรหรอกครับจึงบ่นตอนเช้าเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจจิตใจของทางพักฝ่ายค้านนะครับผมในฐานะโฆษกผู้นำฝ่ายค้านก็อยากให้โรคโควิด -19 หายไปจากประเทศไทยประชาชนไทยต้องเป็นผู้ชนะไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บโควิด19มาชนะนะครับ เราต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจกซึ่งเดี๋ยวนี้มันตายไปแล้วครับนิ่งแล้วนิ่งแล้วไม่รู้จะเปรีรีธุรกิจอ่ะคือจะทำใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะให้มันเหมือนเดิมเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ต้องคิดกันนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเขาไม่ให้เป็นนายกตลอดการแล้วครับท่านยึดอำนาจมาเนี่ยเขาก็จำได้อยู่ จะทำยังไงประชาศิปไตยก็ต้องพูดกันไปครับพูดโควิดการแสดงออกกันแก้ไขปัญหาก็อยู่พื้นฐานของระบบรัฐสภา,านี่แหละครับเขาบอกว่าเอะผมเคยเสนอให้เปิดสภาสมัยวิสามันถกเถียงในการแก้ไขปัญหาเรื่องโควิด -19 นานแล้วครับท่านก็บอกว่าไม่เหมาะสมสถานการณ์ที่จะเอาคน4500คนไปชุมนุมกันไปพูดจากันในสภา แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเสียงเรียกร้องครับอย่างน้อยก็มาจากพรรคก้าวไกลหรือหลายๆคนที่เป็นผู้แทนรัษฎรเขาก็อยากให้เปิดประชุมสมัยวิสามัญรัฐสภาเพื่อฟังความคิดเห็นของสมาชิกก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็นั่งห่างกันใส่แมสในการอภิปรายเพื่อลดมความคิดเห็นแม้จะมีพระราชกำหนดก็ใช่อยู่ครับพระราชกำหนดคือการรวบอำนาจ รวบอำนาจมาไว้ที่นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานสอชอชที่ว่านี่ดังนั้นการเปิดรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเป็นการรับฟังความคิดเห็นที่ไม่ต้องเสียสตังอะไรนะครับเพราะสมาชิกรัฐสภาเดี๋ยวนี้ก็ก็ไปบางคณะก็ยังประชุมกรรมธิการสามัญอยู่นะครับเช่นคณะปปชอของพลตรวเอกเสรีเตบียเวดก็ประชุมกันเป็นประจำส่วนสอวอท่านจะทําอะไร อกมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเดือนนี้สวออยู่หรือเปล่าหายไปไหนเขาก็ทํางานกันอยู่ถ้ามีการประชุมรัฐสภาเสียนะครับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ก็จะเป็นความเห็นที่บริสุทธิ์จากสมาชิกรัฐสภาสสก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้หยุดนะครับทางพักเพื่อไทยเนี่ยออกพื้นที่กันโดยตลอดแต่ขอชมเชยทุกท่านนะครับท่านสสครับทํางานเพื่อประชาชนไม่ใช่ทํางานเพื่ออะไรล้วครับเพื่อให้ประชาชน ไม่ป่วยไข้เป็นโควิด1 9เห็นใจอสมอเห็นใจกำนันผู้ใยญ่บ้านเห็นใจเจ้าหน้าที่ทุกคนครับที่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยครั้งนี้ครับขอให้สิ่งที่ท่านทำไปจงจารึกจารในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนจดจำพฤติกรรมดีๆของท่านที่ช่วยเหลือสังคมต่อไปครับวันนี้จริงขอรวมกันนะครับ ให้ทุกท่านทำงานด้วยความเสียสละต่อไปครับย้ำหน่อยนะครับพูดความจริงหน่อยท่านนายกพูดความจริงพร้อมๆกันหน่อยไม่ใช่ว่ามาตีความกันอีกนายกพูดจบมันน่าจะจบเนี่ยเอาโขดโซรัฐบาลยิ่งพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วมาขยายความอีกในที่สุดแลประชาชนจะได้รับเงินไหมเนี่ยห้าพันเนี่ยเอาเฉพาะห้าพันแรกก่อนได้ไปกี่คนละ ไอส่วนอุทธร์เนี่ยมันเหมือนอุทธร์คดีความเลยนะครับจะได้เมื่อไหร่วันที่20เมษาถึงจะมีสิทธิอุทธร์อ่ะแล้ววันนี้ทําไมไม่มีสิทธิ์ละครับทําไมไม่อุทธร์ตั้งแต่วันที่15ครับระบบ AI AI ของท่านเนี่ย artificial อะไรเนี่ย intelligence ของท่านเนี่ยปัญญาประดิษฐ์ของท่านเนี่ยจะทำยังไง <c oughs> ก็ให้กำลังใจกันนะครับไม่ใช่ว่าสบอากาศแล้วมาพูดจาอยู่ฝ่ายเดียว ครับขอบคุณครับวันนี้ครับสวัสดีครับ